สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม ก็วันนี้ผมอยากจะมาบอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้นะครับมี mod หนึ่งที่ทำให้ผมยังไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็น mod ที่ผมวางแผนเอาไว้ว่าเออ ผมจะเอาให้มันให้ mod เนี้ยมันอยู่กับผมไปนานๆนะ แต่ตอนนี้ mod เนี้ยมันมีปัญหาครับ นี่ครับมันคือ mod นี้เลยนะทุกคน ตอนนี้มันมีปัญหาครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูดีกว่าว่ามันปัญหานะมันคืออะไรนะ โอเคมา เดี๋ยวผมพามาให้ดูครับกับ mod เจ้าปัญหานะ ตอนนี้ เออเดี๋ยวต้องทำการ เป็น god ก่อน <laughs> เป็นพระเจ้าเว้ยแล้วก็ คึบ no clip อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ นี่นะ หาซอมบี้ก่อน นี่ครับ ตอนนี้ mod เจ้าปัญหาคือ mod survival เนี้ย เอ็น พี ซี ออกมาใช่ไหมครับ ไม่สามารถที่จะตีซอมบี้ได้ครับเห็นไหม มันเหมือนกับว่ามันตีลมครับ แต่ซอมบี้สามารถโจมตีได้นะ แล้วมันตายด้วย เดี๋ยวผมลองปิดปิดก๊อตให้ดูครับ นี่ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ เจ็บแล้วอาหารหลังให้ซอมบี้แล้ว ปึ๊บ เรียบร้อยจะกัดข้างหลังครับ ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดฮะ อ่า เรียบร้อยครับ เนี่ยเห็นไหม คือ เอ็น พี ซี มันโดนซอมบี้ฆ่าได้ครับ ประเด็นเลยอ่ะ ดูดิ ปึ๊บ นี่ <laughs> เห็นไหม คือมันตีซอมบี้ไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ ดูดิ แล้วก็บางตัวที่มีปืนนะครับ พอยิงแล้วอ่ะ ตัวตัวมันจะยืนค้างเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะนะ ทุบฟีดให้หมด <laughs> อย่าเข้ามาใกล้พี่ พี่ไม่ชอบ ก็โอ้ ก็ mod เนี่ยมันเป็น mod ที่ผมแบบวางแผนไว้ดีมากเลยนะว่าแบบ เออกะจะให้มันอยู่กับเรานานๆครับ วางแผนแบบว่า สร้างฐานมาแล้วมี เอ็น พี ซี แล้วก็มี เอ็น พี ซี มาบุกอะไรเงี้ย แต่ก็ มีปัญหาครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า หลังจากที่ mod มันอัปเดตแล้วอะ แล้วผมก็เล่นเล่นไปก่อนใช่ไหม คือผมกะกะว่าผมจะเล่นไปก่อนเลย แล้วก็ สร้างนู่นสร้างนี่รอจนกว่า mod นี้มันจะแก้แก้ไขอัปเดตให้มันเป็น patch ล่าสุดเนี่ย ให้มันเล่นกับ patch ล่าสุดของเกมได้นะ โอเคก็หลังจากนี้ก็ผมก็จะทำแบบว่าไม่มี เอ็น พี ซี ไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็จริงๆมันก็เป็นความที่ผมวางแผนเอาไว้แหละว่าผมอยากจะทำแบบนี้นะนะ แต่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนก็ไม่เป็นไรครับ ก็เอาเท่าที่ทำได้ไปก่อนครับ มาดิ อยากตายขนาดนั้นเลย ก็โอเคครับ ก็มีเท่านี้แหละ ผมมาบอกทุกคนเอาไว้นะ เผื่อใครแบบว่า เอ้ย ผมแม่งเล่นใหม่บ่อยจังเลย นู่นนี่นั่นนะ ก็ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับ ก็คือ mod มันมีปัญหาครับ แล้วก็มีเพื่อนผมที่เขาแนะนำอยู่ว่า ก็ไม่ต้องเล่นแบบมี mod ดิ จริงๆผมอะ ก็เล่นแบบนั้นได้นะ แต่ผมกลัวว่าตัวเองจะเบื่อครับ เพราะว่า พอมันเล่นแบบสดๆแล้วอะไม่มี mod ไม่มีนู่นไม่มีนี่ คือมันก็แค่ใช้ชีวิตแล้วก็หาของไปวันๆไงครับ ก็จะทำอย่างนั้นก็ได้นะถ้าเพื่อนๆไม่เบื่อ แต่มันก็จะแบบนานๆทีออกทีครับคลิปของเกม Project Zomboid ก็อาจจะเห็น Project Zomboid part ที่เจ็ด ที่แบบว่าไม่มี เอ็น พี ซี เลยครับอะไรอ่ะเราตกใจอะไรเสียงเนี่ยผมทำ โคตรเกลียดเสียงเลย ก็อาจจะเห็นผมแบบว่าไม่มี เอ็น พี ซี แล้วนะแต่ก็ part ต่อไปถ้า patch ต้องบอกว่าถ้า mod ของผู้พัฒนาเขาไอ้ mod เอ็น พี ซี นะมันได้อัปเดตแล้วอะผมก็จะใส่เข้ามาใน save นะเพราะเห็นว่ามันสามารถยัด mod เข้าไปได้ครับ แต่ก็ไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า ถ้าเกิดผมยัดเข้าไปแล้วอะ มันจะไม่ bug ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับ ก็โอเคผมมาบอกให้เท่านี้แหละ ก็น่าจะอีก น่าจะพรุ่งนี้แหละผมทำคลิปที่เจ็ดลงเลย ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมผมอาจจะเก๋าเกมมากกว่าเดิมครับ ก็ไหนๆก็ฉลองฮะพอดีคือต้องบอกว่าพอบอกพอเจาะนะครับอะไรตกใจอะไร ก็บอกว่ามันพอเหมาะพอเจาะมากเลยครับทุกคนก็คือไอ้ patch เกมเนี่ยมันอัพอัพเป็น patch หลักใช่ไหม แล้วคือไอ้ patch หลักเนี่ยมันอัพพอดีกับวันเกิดผมพอดีเลยครับ เออ ผมว่าโอเคนะก็ถือว่า เซอร์ไพรส์ผมดีเซอร์ไพรส์แบบว่า <laughs> ผมทำคลิปไม่ได้เลย <laughs> แต่ก็ยังดีครับเขาไม่ทิ้งเกมนะ เออ ก็โอเคมีเท่านี้แหละครับไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย